มันมีหลายตัวหลายตัวนะครับแบบที่น่าเก็บนะผมลองดูก่อนนะใกล้ๆมือเนี่ยนะครับ อ่ะอย่างตัวเนี้ยเนี่ย ตัวเนี้ยผมจะเล่าให้ฟังเว้ย ตัวเนี้ยผมจะพูดให้ฟังนะนี่เป็นป้าย Brockum นะ ตัวนี้เป็นป้าย Brockum แล้วเป็น Brockum ที่เป็น Brockum ผ้าห้าสิบห้าสิบนี่ ผมมาให้ความรู้ก่อนนะ Brockum เนี่ยเป็นป้ายริบบิ้นอย่างเงี้ยนะครับจริงๆแล้วมันมีตั้งแต่แปดสิบนะตัวเนี้ยประมาณหนึ่งเก้าแปดเจ็ดแปดแปดนะฮะ ถ้าเป็น Brockum ที่แปดสิบเนี่ยตะเข็บชายชายล่างจะเป็นตะเข็บเดียว อาจจะไม่มีคนรู้นะนี่ชายล่างเป็นตะเข็บเดียวนะปกติเวลาเราเจอ Brockum เนี่ยนะครับเราจะเจอ Brockum ที่มันเป็นตะเข็บแขนเดี่ยวชายล่างคู่ แต่อันนี้เป็น Brockum ริบบิ้นเหมือนกันแต่เป็น Brockum ที่เป็นโฉมแปดสิบบางทีเราบอก Brockum เก้าสิบ Brockum เก้าสิบแต่ตัวนี้เป็น Brockum แปดสิบนะฮะเนี่ยอันนี้ของแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมไปเจอตัวนี้มาคุณดูนะ วงการแอนด์โรเซสนะฮะสภาพกว้างยาวสมส่วนนะครับตอกปีครบนะครับป้ายครบมีลายหน้าหลังนะครับแล้วเป็นลายตลาดตลาดเลยเป็นโลโก้วงการแอนด์โรเซสหนึ่งเก้าแปดเจ็ดใช่ไหมเดี๋ยวผมดูก่อนนะ โอเคหนึ่งเก้าแปดเก้า ตัวนี้หนึ่งเก้าแปดเก้าคุณรู้ไหมว่าตัวนี้ผมซื้อมาเท่าไหร่ ให้ทาย มีน้องคนหนึ่งมาเสนอขายผมในราคา สองพันห้าร้อย บาทผมว่ามันถูกมากเลยอะ ผมว่าตัวนี้มันควรจะขายได้ประมาณตัวละ ห้าพัน ขึ้นหรือว่า ลองคิดดูอีกสิบปีข้างหน้านะอีกสิบปีนะเรามองแบบไกลๆนะอีกสิบปีข้างหน้าน่ะ ผมว่าตัวนี้ต้องหายากมากๆเลยทุกวันนี้เราเจอเราย้อนกลับไปห้าปีที่แล้วดูนะฮะห้าปีที่แล้วเนี่ยผมเคยเปิดกระสอบห้าปียังเปิดกระสอบเล่นอยู่เลยนะห้าปีเปิดกระสอบเนี่ย ผมเจอพวก Iron Maiden เจอพวก Metallica ลายพวกประมาณปี สองพันหนึ่ง สองพันสอง สองพันสาม สองพันสี่ สองพันห้า เรียกได้ว่าประมาณต้นปี สองพัน เจอทุกวันนี้ไม่เจอนะฮะ ทุกวันนี้ไม่เจอและที่สำคัญวันนั้นวันณวันนั้นนะขายตัวละสามร้อยถึงห้าร้อยบาทนี่คือมึงหล่อมาก แต่ปัจจุบันขายตัวละพันสองพันห้าสบาย หล่อกว่าด้วย ไอ้ไอ้วันไอ้ที่เราหล่อวันวันนู้นอ่ะไม่หล่อเท่าวันนี้วันนี้ได้ได้ตังค์เยอะกว่าอีก ผมเลยบอกว่า เฮ้ยถ้าเรามองระยะยาวเราเห็นคุณค่าไหม คุณค่ามันไม่ใช่ละมูลค่านะตัวนี้เนี่ยแบบผมว่าผมมาสองพันห้ามันโคตรถูกเลยอ่ะผมบอกเลยผมผมขายตัวละเจ็ดพันเก้ามาแล้วแบบเนี้ยนะฮะเจ็ดพันเก้าก็ขายได้คือคือไม่ใช่ว่าเก่งนะคือคนอยากขายก็คืออยากจะขายให้ราคาแพง มีเหตุผลของแต่ละคน เหตุผลของแต่ละคนเหตุผลของผมก็คืออนาคตเนี่ยอีกสิบปีข้างหน้าผมก็ยังขายเสื้ออยู่ดีอ่ะ ผมก็ยอดผมไม่มีทางเลิกขายเสื้อได้เพราะผมลงทุนกับเสื้อไปเป็นแบบหลายล้านอย่างเงี้ยนะฮะผมคิดว่าผมก็ยังขายเสื้ออยู่ดีอนาคตผมอาจจะไม่เจอแล้วก็ได้ผมอาจจะไม่เจอแล้วหรืออาจจะเจอน้อยหรืออาจจะเจอสภาพแบบนี้น้อยก็ได้ผมยกตัวอย่างอ่ะแบบ แต่ก่อนเนี่ยขายเสื้อออซซี่ลาย tattoo นะตัวละสามพันตัวละแปดพัน สามพัน สาม สามพันสองเนี่ยขายไปเป็นสิบสิบตัวแทนที่เราจะเก็บไว้อะแค่สามสี่ปีเองราคาไปตัวละสี่หมื่น ไม่ต้องขายสักตัวเลยเก็บไว้ทุกวันนี้ก็ได้กำไรมากกว่าการขายอีก ใช่ไหมมันต้องมีการคิดแบบนี้นะครับบางนั้นบางบางทีอ่ะบางคนไม่มีความรู้เรื่องเรื่องการลงทุนเรื่องเรื่องการเงินเนี่ยจะไม่เข้าใจเฮ้ยว่าบางอย่างมันลงทุนแล้วมันราคาขึ้นมันเหมือนที่ดินมันเหมือนทอง เฮ้ยทองไม่ค่อยขึ้นนะมันเหมือนที่ดินหรือมันเหมือนการซื้อซื้อซื้อหุ้นที่ที่ถูกตัวประมาณนั้นเลยอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็แล้วแต่ถ้าคุณถ้าคุณเจอแบบเสื้อที่แบบคุณคิดว่าเฮ้ยมันมันไม่แพงจากประสบการณ์ของคุณจากความรู้ของคุณคุณก็ก็ซื้อเถอะโดยการเทียบกับราคาตลาดณณสมัยนั้นนะครับราคาตลาดณสมัยนั้นเนี่ยมันจะมีขึ้นมีลงแล้วก็ดูอยู่ในกลุ่มเนี่ยอยู่ในกลุ่มผ้าบางติดตามเพจพี่ก็ได้ไม่ต้องซื้อเพจผมก็ได้นะครับผมไม่ต้องการให้ทุกคนมาซื้อผมนะฮะ ผมต้องการให้คุณไม่ต้องการให้ทุกคนมาซื้อผม แต่วันไหนคุณอยากสนับสนุนผมนะฮะเวลาดูไลฟ์สดเนี่ย คุณส่งดาวให้ผมก็ได้ไม่ต้องซื้อผมก็ได้มานั่งคุยกันนั่งแลกเปลี่ยนนั่งดูความรู้กันนะได้ความรู้ไปก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรได้ความบันเทิงนะผมพยายามจะ ลงทุนใช้กล้องชัดๆนะครับจัดไฟสวยๆลงทุนซื้อไฟมาใหม่นะเนี่ยแค่เสาเนี่ยเป็นเป็นหมื่นนะไฟชุดเนี้ยนะฮะกล้องก็แพงคือผมอยากจะให้คนแบบมีความบันเทิงไม่ว่าจะเป็นความบันเทิงแบบ ยามดึกๆเนี่ยตอนนี้กี่ทุ่มนะตีสองนะตีสองนะคนดูในไลฟ์สดใน YouTube ตอนนี้สี่สิบเก้า ห้าสิบคนนะฮะแล้วก็มีคนดูในในอ่า Facebook อีกเกือบร้อยคนนะฮะนะมีคนดูผมอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบคนผมว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคนเนี่ยบางคนอาจจะได้ความรู้เล็กน้อย นิดเดียวขี้ปะติ๋วนิดเดียวก็ได้แต่ก็ยังได้ใช่ไหมได้ฟรีไหมคุณไม่ได้เสียอะไรเนี่ยที่น่าฟังไหมดูฟังไปดูความบันเทิงไปดูความคิดดูไอ้ผมอาจจะบ้าๆบอๆบางทีก็อาจจะมีเรื่องตลกเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังก็ได้เรื่องของความบันเทิงไปนะครับใครนอนไม่หลับก็ดูผมไปนะครับดังนั้นเนี่ยผมพยายามจะให้คุณ ให้ความรู้ให้ความบันเทิงให้ความสนุกนะครับสิ่งเดียวที่ผมอยากต้องการจากพวกคุณก็ไม่มีอะไรมากครับต้องการแบบ สนับสนุนหน่อย สนับสนุนในการไลค์สนับสนุนในการแชร์สนับสนุนในการบอกต่อก็ได้นะครับสิ่งที่ผมได้มันมากมายมหาศาลจริงๆนะคุณดูผมวันเนี้ยนะ เวลาเวลาแบบผมจะเจอแบบนี้เยอะมากๆนะ ผมรู้นะหลายๆคนไม่ได้ซื้อผมหรอกบางทีก็เฮ้ยมันแพงไปไปหาซื้อที่อื่น แต่ว่าติดตามผมไว้ได้ความรู้ได้ความสนุกเนาะ แต่ผมจะได้อย่างหนึ่งนะจะมีคนมาหาผมบ่อยมากพี่ออฟครับผมอยากจะขายเสื้อตัวนี้ให้พอดีเพื่อนแนะนำมา สวัสดีครับพี่ออฟตัวนี้ลดได้ไหมพอดีเพื่อนผมแนะนำมานะบางทีไอ้เพื่อนเนี่ยไม่เคยซื้อหรอกแต่เพื่อนแนะนำเพื่อนมาเพื่อนไม่เคยซื้อไม่เคยสนับสนุนแต่การสนับสนุนของคุณคือการไปบอกต่อให้ผมเฮ้ยมันมีร้านอย่างนี้อยู่นะไอ้ Offcollector มันมีไลฟ์สดพูดคุยให้ความรู้นะอยู่เป็นเพื่อนพวกมึงยามเหงานะ ก็ไปฟังเขาก็ได้นะอยากจะไปอุดหนุนเขาก็ได้นะอยากจะมาถามเขาอยากจะมาขายเสื้อเขาก็รับนะอยากจะจำนำเสื้อเขาก็ได้นะดอกก็ถูกด้วยนะ ไม่ต้องขายเสื้อด้วย อยู่กันแบบพี่น้องเลยนะครับก็ ก็มีหลายอย่างมีหลายอย่างอยู่เป็นเพื่อนกันดังนั้นเนี่ยก็ช่วยไลค์ช่วยแชร์ช่วยติดตามกันเอาง่ายเพจนี้ผมสร้างขึ้นมาเนี่ยผมก็มีมีส่วนหนึ่งของเพจเนี่ยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมจะขายของครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งผมจะขายของเลี้ยงชีพตัวเองให้มีเงินซื้อของให้มีเงินหาความรู้ในเส้นทางนี้ต่อไปอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยผมบอกเลยว่าผมพยายามคิดเสมอและลึกตลอดเวลาว่าเฮ้ยผมจะให้อะไรกับผู้คนได้บ้าง ผมจะให้อะไรเขาได้บ้าง ให้ความรู้ให้ความบันเทิง ให้อะไรก็ได้แม้แต่ เรื่องเล็กๆน้อยๆที่ผมคิดไม่ออกเลยนะ ผมเคยเห็นใครเคยเห็นผมบ้างผมจะโพสต์โพสต์อยู่หน้า Facebook อ่ะโพสต์ว่าใครอยากถามผมเชิญโพสต์นี้ใครใครเคยเห็นพิมพ์เลขหนึ่งให้ผมหน่อยผมจะให้พิมพ์แล้วแล้วผมจะพยายามตอบด้วยตัวเองในในวันที่ผมว่างผมตอบผมคือผมมีคนติดตามอยู่เป็นแบบ หกเจ็ดหมื่นคนเนาะแต่ผมพยายามตอบทุกคนด้วยคำพูดด้วยคำถามเนี่ยตอบเท่าที่ตอบไหวตอบพิมพ์ตอบพิมพ์ตอบพิมพ์ด้วยตัวเองคือผมพยายามจะแก้ปัญหาให้แต่ละคนไปเป็นคนๆไปด้วยซ้ำ เป็นคนๆไปพยายามตอบทุกคนพยายามดูแลทุกคนไม่ว่าคุณจะจะเป็นคนถูกคนดีคนเลวคนชั่วคนจนคนรวยผมตอบหมด พยายามจะให้ให้ทุกคนได้มีความสุขได้ได้อยู่ดูกันอย่างเงี้ยนะครับแล้วผมเชื่อว่าพลังที่มันจะตอบกลับมาหาผมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มหาศาลมากๆนะเอาเอาแน่นอนอ่ะคนดูผมตอนเนี้ยอาจจะมีคนที่ชอบผม อาจจะมีคนที่ไม่รู้จักผมอาจจะมีคนที่เกลียดขี้หน้าผมไม่ชอบผมเพราะว่าเห็นแค่ขี้หน้าเห็นคำพูดคำจาแม่งเยอะว่ะไม่ชอบแล้วแต่ผมก็ไม่ได้เกลียดคุณนะผมอยากจะให้คุณเข้าใจว่าผมจะใช้ความดีอ่ะใช้ความดีสิ่งที่ผมทำอ่ะจะเอาชนะใจคุณให้ได้ผมอยากจะให้ทุกคนอ่ะ ได้ได้ได้อะไรจากผมนี่พยายามคิดตลอดนะว่าจะให้อะไรกับลูกกับกับกับคนที่มาติดตามลูกเพจ นะครับพยายามจะคิดเสมอแต่ว่าผมก็คนเดียวอ่ะหัวสมองเดียวยังไม่มีทีมงานที่เก่งผมทำเองทุกอย่างคอนเทนต์พิมพ์ทำไลฟ์สดจัดแสงจัดไฟความรู้ทุกอย่างหาด้วยตัวเองไม่มีคนสอนนะครับทำเองหมดดังนั้นเนี่ยตั้งใจจริงๆนะครับผมบอกเลยว่าผมตั้งใจทำจริงๆนะครับตั้งใจทำจริงๆนะครับ คิดว่าเสื้อพวกแนวผีจะมาแรงไหมครับในอนาคตเสื้อแนวผีราคามาแรงอยู่แล้วครับพวก The Exorcist อะไรอย่างเงี้ยแพงอยู่แล้วนะ คุณอ่า เอส เทดอะไรเนี่ยสโตนะพี่มีความคิดเห็นอย่างไงที่พ่อค้าเยอะกว่าคนซื้อและทำให้ราคาตลาดตกเพราะคนต้องการแต่ราคาทำต่อราคาลดลงในบางสายพี่มีความคิดเห็นอย่างไงกับพ่อค้าเยอะกว่าคือผมพูดอย่างนี้นะผมพูดให้คุณฟังแล้วกัน จริงๆคนซื้อ คนขาย ผมบอกเลยนะก่อนที่คนอย่างอย่างอย่างเนี้ยผมเป็นคนขายใช่ไหม ผมเป็นคนขายแต่จริงๆแล้วผมก็ต้องเป็นคนซื้อมาก่อนผมก็ต้องซื้อมาอีกคนหนึ่งมีคนขายผมมันเป็นวัฏจักรมันงูกินหางอ่ะคนนี้ขายคนนี้ ก็มาต้องมาซื้อคนขายแล้วก็จะวนไปอย่างเงี้ยวนก็จะวนคนนี้ก็ขายคนนี้ก็ซื้อซื้อซื้อขายมันจะเป็นงูกินหาง คราวนี้คำว่า จำนวนคนซื้อคนขายมากขึ้นนะครับมันส่งมัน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 เป็นตัวเขาเรียกว่ามันเป็นดัชนีเป็นตัวชี้วัดอย่างหนึ่งว่าอะไรคุณรู้ไหม การที่มันมีคนซื้อคนขายมากขึ้นเนี่ยนะครับบางคนบอกว่าคนขายเยอะกว่าคนซื้อคนซื้อเยอะกว่าคนขายอะไรอย่างเงี้ยผมบอกเลยว่ามันมันไม่จริงมันจริงๆมันต้องมีคนขายอยู่แล้วนะมีคนขายให้คนซื้อ ไอการที่มีคนซื้อคนขายมากขึ้นเนี่ยมันหมายความว่าวินเทจมันกำลังโต มันกำลังเป็นที่เขาเรียกว่าเป็นที่ เป็นที่ที่ยอมรับในในหมู่กว้างเป็นที่ยอมรับของคนคนหมู่มากนะครับเข้าใจเนาะมันเป็นมันเป็นเป็นตัวชี้วัดได้เลยอะ่ะ ดังนั้นเนี่ยการที่มันเกิดคนเข้ามาเล่นเยอะๆเนี่ยนะครับมันย่อมมี คนซื้อคนขาย คนซื้อก็อยากจะได้ราคาถูก คนขายก็อยากจะขายในราคาแพงๆเป็นเรื่องธรรมดาอย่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 าอยู่ในทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์นะ ถ้าคุณบอกว่าออกมาจากทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์เนี่ยมันเอามาคุยกับผมนะคนซื้อก็อยากได้ราคาที่มัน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 ถูกถูกต้องแล้วคนขายก็อยากได้ราคาที่มันแพงดังนั้นเนี่ยที่ผมพยายามจะบอกว่าเฮ้ย คนซื้อคนขายมันมันเยอะจังเลยในตลาดมันมีผลกับราคาไหมผมบอกเลยมันจะมีผลกับราคาก็เรื่องของมันสิในเมื่อตัวชี้วัดที่มันบอกมาเนี่ยหมายความว่าจำนวนคนเล่นมันมากขึ้นแสดงว่าวงการวินเทจมันพัฒนาไปข้างหน้าเป็นเรื่องธรรมดาครับที่มันจะมีการซื้อราคาขายที่มัน มันมันเป็นอย่างเงี้ยมันมีคนขายเยอะตัดราคากันเป็นเรื่องธรรมดาแต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณค่าของเสื้อยืดวินเทจไม่ได้เปลี่ยนไป ราคาจริงๆของมันในใจแต่ละคนไม่เคยเปลี่ยนนะฮะอย่างผมซื้อเสื้อตัวนึงราคาในใจผมก็ไม่เคยเปลี่ยน vintage T-shirt เนี่ยมันก็คือเสื้อยืดที่ไม่มีการผลิตแล้ว เสื้อยืดที่หมดไปแล้ว เสื้อยืดที่ มีนับวันนับวันมีแต่ความชิบหายพังทลายหายไปสูญหายไปหรือไม่ก็เข้าไปอยู่ในมือคนเก็บจำนวนจำนวนที่เราเจอในตลาดโลกก็จะลดลดน้อยลงเรื่อยๆยิ่งสิบปียิ่งเห็นถ้าบอกว่าปีหน้าอาจจะยังไม่เห็นภาพแต่ถ้าบอกว่าสิบปีข้างหน้าเนี่ยเสื้อยืดบางลายที่คุณเคยเห็นวันนี้อาจจะไม่เจอแล้วขายในตลาดใน eBay หรือว่าในในไทยแล้วจริงไหมลองคิดตามผมพูดจริงไหมดังนั้นเนี่ยมันหมายความว่าคนเข้ามาเล่นเยอะมากๆเสื้อยืดเนี่ยยิ่งต้องมีมูลค่ามากขึ้นดังนั้นเนี่ยถ้ามันราคาต่ำไปแสดงว่ามันไปผิดทาง มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ผิด จริงไหมฮะมันเป็นที่ คนซื้อขายเยอะมากๆคนต้องการเยอะมากๆคนขายเยอะมากๆคนรู้จักเสื้อยืดวินเทจเยอะมากทำไมมันไม่ควรจะแพงขึ้นคุณลองคิดดูดิคนต้องการหาเยอะมากแต่เสือกราคาลง มันต้องมีอะไรผิดคุณลองคิดกับแบบผมคุณคุณว่าจริงไหม และส่วนตัวผมอะผมเห็นจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆเว้ย ผมว่าจะพูดหลายครั้งละ คือคือผมเล่าให้ฟัง คือผมจะเล่าให้ฟังเรื่องอย่างนี้นะครับคือเสื้อยืดเนี่ยมันดีนะเสื้อยืดเนี่ยมันดีนี่ผมเอาดูอันนี้คือเสื้อ House of Pain นะฮะตัวนี้เป็นเสื้อ House of Pain นะครับนี่เห็นไหม
So get out your seat and jump around, jump around, jump around.
นะ เสื้อยืดตัวนี้เนี่ยนะฮะ ผมเก็บไว้ไม่มีคนรู้จักหรอก ขายยากนะแต่ว่าราคาก็ขึ้นเรื่อยๆ เสื้อยืดตัวเนี้ยสมมุตินะ สมมุติว่าสมมติว่าวันหนึ่งนะ เสื้อยืดตัวเนี้ยนะครับราคามันขึ้นเรื่อยๆนะแต่ก่อนนะผมจะเล่าให้ฟังแต่ก่อนนะฟังคิดตามภาพนะแต่ก่อนนะเราอาจจะเจอตัวเนี้ยตัวละพันหนึ่งพันบาทนะ ราคาขยับมาเป็นห้าพันบาท ราคาขยับมาเป็น เก้าพัน บาทนะครับ ทุกครั้งที่ราคาขยับหมายความว่าคนเริ่มสนใจในตัวมัน สมัยแต่ก่อนนะฮะ คนที่ฟังเพลง House of Pain ยัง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 ไม่โต ยังไม่ใส่กันนะ ผ่านไปห้าปี ไอคนที่ฟังเพลงเริ่มเริ่มมีตังค์แล้ว ก็มาเก็บตัวนี้ ก็เป็น ห้าพัน หลังจากนั้น ผ่านไปอีกห้าปี ราคาขึ้นเป็น เก้าพัน เพราะว่ามีคนเริ่มฟังเพลงของวงนี้ย้อนหลังไป แล้วก็มีพวกคนที่เป็นดาราเซเลบใส่ก็ขึ้นมา เก้าพัน วันหนึ่งดาราดังใส่ราคา หมื่นห้าพัน นะ พอคิดดูนะ ราคา หมื่นห้าพัน ทุกครั้งที่ราคาขึ้นมีเหตุผลไหมฮะ นะ ทุกครั้งที่ราคาขึ้นมีเหตุผลนะ สังเกตไหม ทุกครั้งที่ราคามันขึ้นมีเหตุผลนะครับ พอวันดีคืนดีฮะ ราคาขึ้นมันแตะ หมื่นห้าพัน แล้วแหละนะฮะ ปรากฏว่าวันหนึ่งนะ มีคนจังไรฮะ มีคนจังไรทำแบบนี้ปลอมออกมา ทำแบบนี้ปลอมออกมานะฮะ แล้วอยู่ดีๆอ่ะ เสื้อราคา หมื่นห้าพัน แล้วไอ้คนเนี้ยมาขายราคาแบบเนี้ยนะ ราคาแบบเนี้ย ตัวเนี้ยเหมือนกันเลยทำปลอมออกมานะ มาขายตัวละหมื่นเดียว ปรากฏว่า คนที่เป็นเซียน คนที่อย่างผมดูออกอ่ะ มันของปลอม ผมดูออกว่าเป็นของปลอมเนี่ย ตัวเนี้ยหมื่นห้านะ สมมตินะหมื่นห้า ผมเห็นคนขายหมื่นหนึ่ง ผมไม่มีหน้าที่นะ ผมไม่ใช่ตำรวจนะ ก็ไม่ไม่ได้ไปบอกเขาเอ้ย ไอ้นี่ของปลอม ไม่มี ไม่ ไม่ ไม่ใช่หน้าที่ของผม แต่ปรากฏว่ามีคนไปซื้อตัวละหมื่นหนึ่งนะ มีคนไปซื้อตัวละหมื่นหนึ่ง และเกิดการขายกันในตลาด ปรากฏว่า ราคามันเปลี่ยนนะ คนที่ทำของปลอมมาขายตัวละหมื่น พอคนที่เขาไม่มีความรู้มากพออ่ะ เขาไม่รู้ว่าเป็นของปลอม แล้วเขาก็ยังไม่ชัวร์เป็นของปลอมหรือเปล่า แต่ว่าเขาคุ้นคุ้นลายอ่ะ เหมือนกับคนเคยเห็นตัวเนี้ยลงโพสต์อยู่นะ พี่ออฟขายหมื่นห้าเป็นของแท้แน่นอน แต่มีร้านนึงขายหนึ่งหมื่นบาท แต่ว่าเป็นของปลอมนะ เป็นของปลอมหมื่นบาท คนไปซื้อตัวนั้นน่ะหมื่นหนึ่ง แล้วในตลาดทั้งตลาดก็จะจำภาพได้ว่าตัวนั้นน่ะ ราคาลง เฮ้ย ลายนั้นผม เฮ้ย กูเห็นอยู่นะ แบบเวลา เวลารุ่นน้องมาทำงานนะ น้องๆที่มันทำงานกับผมเขาก็จะคุยกัน เฮ้ย พี่วันก่อนผมเห็นในไลฟ์สดตัวละหมื่นเดียวเอง เฮ้ย มันหมื่นเดียวราคามันลงแล้วพี่ เรารีบ รีบปล่อยดีกว่าราคาลง แต่จริงๆแล้วมันคือของปลอมที่ขายออกไป อย่าง อย่างผมยกตัวอย่าง Rolling Stone ลาย Voodoo Lounge ที่เป็น overprint อะ ตัว Voodoo Lounge ที่เป็น overprint เป็นลายกระดูกอะ เห็นไหม ล่าสุดนี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะครับ คือผมมาขายตัวนี้อยู่ประมาณ แปดเก้าพัน นะ ประมาณ แปดเก้าพัน เพราะราคามันขยับขึ้นมาเรื่อยๆ ผมรอลายนี้ทะลุหมื่น ถ้าทะลุหมื่นมันจะไปหมื่นห้าหมื่นหก ไม่ ไม่ ไม่ยากเลย เพราะมันเป็นอีกหนึ่งลายที่หายาก ปรากฏว่ามันมีลายนี้ปลอม และปลอมเหมือน เนื่องจากตัวเสื้อเนี่ย มันเป็นสกรีนแค่สีขาวและสีแดงสองสี เป็นผ้าดำสกรีนขาวสกรีนแดง แล้วรายละเอียด detail มันไม่ค่อยเยอะ มันทำออกมาได้ค่อนข้างเหมือนนะ ปรากฏว่าผมขายอยู่ประมาณแปดเก้าพันนี่แหละ แต่ว่ามันมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งแคปหน้าจอ เอ้ยไม่ได้แคปหน้าจอ ส่งรูปมาให้ผมดูบอกว่าพี่คะตัวเนี้ยขายได้เท่าไหร่ จะมาขายผมมา จะมาขายผมผมบอกว่าให้ตัวนี้น้องพี่ไม่เอานะ มันเป็นของปลอมนะ เฮ้ยจริงเหรอพี่ ตัวนี้หนูซื้อมาสามพันห้านะ ผมบอกโอ้โหน้อง สามพันห้าร้อย มันหาไม่ได้หรอก ถ้าตัวนี้ สามพันห้าร้อย เนี่ยน้องเก่งกว่าพี่ พี่เป็นพ่อค้า พี่หาของใน eBay หาของจากอเมริกาหาของจากญี่ปุ่นจากปากี มีคนเสนอมาขาย พี่ยังหาราคา สามพันห้าร้อย ไม่ได้เลย น้องซื้อมา สามพันห้าร้อย น้องไปหามาจากไหนวะ ผมก็โคตรงงเลยน้องไปซื้อมาได้ยังไงวะ สามพันห้าร้อย สรุปมันก็เป็นของปลอมจริงๆนะครับ แล้วคนก็จะเข้าใจว่าไอ้เสื้อยืดลายเนี่ยมันเป็น สามพันห้าร้อย เพราะว่าการดูแค่ผิวเผิน นะ ผมเลยเลยอยากเลยอยากจะบอกว่า เฮ้ย ที่ราคาลงจริงๆเนี่ย มันเป็นเพราะว่าคนไม่มีความรู้กับคนที่ขายของปลอม นะครับ แต่จริงๆแล้วคุณค่าของมันไม่เคยเปลี่ยน สุดท้ายแล้วมันก็เป็นเสื้อยืดตัวนี้ก็ผลิตมาตั้งแต่ปี เก้าสิบ น่ะ ผลิตมานานแล้วเนี่ย แล้วก็เป็นเสื้อยืดที่ยังแบบเป็นของแท้ สกรีนแท้ทุกอย่างไม่เคยเปลี่ยนนะ ตัวมันไม่เคยเปลี่ยน และที่สำคัญน่ะ ที่ผมบอกอ่ะ มีคนพูดมาตั้งแต่แรกโจทย์มันคืออะไร โจทย์มันก็คือ พี่ออฟครับ พ่อค้าเยอะ คนซื้อน้อย คนแต่ว่าวงการนี้มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆไหมมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าทำไมราคาเสื้อลง มันก็ต้องมีอะไรบางอย่างที่มันผิดอยู่นะ มันต้องมีอะไรที่มันอย่างมันผิดอยู่ พวก bootleg พวกอะไรเงี้ย เยอะไปหมด นะ ผมเห็นร้านร้านที่โปรโมทตามตามไอ้โฆษณา Facebook ผมแม่งขึ้นโคตรเยอะเลย Guns N' Roses bootleg Tupac bootleg ปลอมไทยอ่ะแบบเต็มแม่งใครก็ทำได้อ่ะ แค่แบบมีลงสกรีนเอาเอาทูแพ็กมาวางปรับ เอาทูแพ็กมาวางหนึ่งลาย เอาสายฟ้าใส่นิดนึง เอาทูแพ็กเอาตัวหนังสือตัวทูแพ็กมาใส่ปั๊บปั๊บปั๊บเสร็จขายห้าพันสองพันอย่างเงี้ย นั่นแหละทำให้ราคามันถูก นะผมบอกเลยวินเทจจริงๆแล้วแม่งโคตรขลังอ่ะผมบอกเลยวินเทจยังไงก็ยังไงก็ขลังมากๆวินเทจยังไงก็โคตรขลัง และขลังขึ้นทุกวันอ่ะไม่มีวันที่แบบ drop ลงผมบอกแค่นั้นแหละ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ แล้วก็ติดตามเพจ Offcollector ไว้นานๆนะครับ ไม่ต้องรักกันมากๆนะครับ แต่ขอให้รักกันนานๆนะ บอกเพื่อนบอกฝูงมา สนุกกันในเพจ Offcollector นะครับ รับรองมีอะไรมากมายให้คุณ เพจนี้ตั้งใจทำขึ้นมาให้คุณ นะครับบ๊ายบายไปก่อนครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ